สวัสดีนะตอนนี้คุณก็ยังอยู่กับผมนะครับเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะและก็สถานที่เดิมฮะบน BTS ครับคุณยังหาความสนุกได้มากกว่านี้ฮะและมันคืออะไรนั้นก็คือการออกกำลังกายฮะคนไทยเนี่ยมักไม่ค่อยออกกำลังกายกันอย่าปล่อยให้หุ่นคุณอ้วนจนเกินไปครับไม่งั้นจะไม่หล่อนะเดี๋ยวสาวจะไม่เหลียวนะฮะการไปไหนมาไหนเนี่ยมันเป็นเวลาว่างฮะอยู่บน BTS เนี่ยสามารถออกกำลังกายได้เพราะมันมีพื้นที่เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญฮะวันนี้เรามาออกกำลังกายบน BTS กันครับ ฮัลโหลครับ อ๋อครับ
สถานีต่อไป สุรศักดิ์
วันนี้เลยครับ ก็ได้ครับ โอเคครับ วันนี้ครับ วันนี้ครับ โอเคครับ คนจะไปฟิตเนสนะ ก็มาใช้งาน
สถานีต่อไป กรุงธนบุรี Next station กรุงธนบุรี
เวลาก็มีไม่เยอะด้วย กลับไปทำงานอีกโอ้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่วัยรุ่นในตำนานอย่างผมเนี่ยเลือกไว้ใช้คลายเครียดแล้วก็เพิ่มกำลังกายให้กับตัวเองนะฮะอย่าปล่อยให้ร่างกายของคุณเนี่ยอ้วนนะฮะมาออกกำลังกายกันนะครับ